ถ่ายคลิปไว้กินถ่ายคลิปไว้เก็บเป็นหลักฐาน
เกิดอะไรขึ้นวะ
นี่จะเป็นคลิปของกู
เรื่องมันเป็นไงเฮ้ย
กูก็ว่าทำไม ทำไมซ้อมึงแบบเสียงมึงตกใจมากไอ้เหี้ย
ไอ้มึงดูสิฉันน่ากลัว
ใช่ ตอนแรกกูไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
นี่ไง
อะไรอ่ะเฮ้ย มันเหมือนไฟฟ้าสถิตตรงไหน
เออ แล้วคือเมฆเยอะจน ดาวเทียมหาสัญญาณไม่เจออะ
เฮ้ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นวะ
ทีวีไปแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวหลอนน่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
แล้วคือมันไม่หยุดเลยเนาะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกลัว
ไม่หยุดเลยเหรอวะ
เออ เฮ้ย
คือไม่หยุดเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นพลังงานอะไรทั้งอย่างเฮ้ยกูกลัว
ไอ้เหี้ย
ไอ้อ้วนกลัวนะกลัวมาดูดิ
มึงอย่ามาผ่าใส่มือถือกูอยู่นะมึงไอ้เหี้ยกูตายนะเว้ย
มันอยู่ระยะไกลเว้ย
ปิดทีวีแล้ว
แต่ไม่มีเสียงสักแอะเลยเนาะ
เออไม่มีเสียงด้วย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย
ไฟฟ้าสถิตเหรอ
มันคืออะไรวะ โอ้ยมึงดูดิ
เยอะมาก
เฮ้ยแล้วปกติมันต้องมีเสียงนะ
ใช่อันนี้ไม่มีเสียงเลย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีเสียงไอ้เหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย
แบบเงียบกริบ
อะไรอ่ะ ใครผู้รู้ช่วยตอบที ไอ้ไม่ถ่ายไว้ที่ไม่ไม่บอกใครไม่มีใครเชื่อเลยน่ากลัวนี่
อือหือ เนี่ยจริงๆบอก
ซูมได้ไหมมึงว้าย
บอกใครไม่มีใครเชื่อจริงนะเนี่ย
นี่ไหม ใหญ่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเนาะเคยเห็นไหมกิ
เออไม่เคยไม่
เฮ้ย
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ขนลุกเลยนี่
ไม่ปกติก็ต้องมีเสียงนะเป็นฟ้าร้องนะ
เออ นี่ไม่มีเสียงด้วยแล้วแม่งลั่นตลอดเวลา
ไม่มีเสียงร้องเลย
คืออะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะแปลกๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเริ่มมาใกล้แล้วนี่เว้ยมันเริ่มสว่างขึ้นนี่โอ้ยนี่มันมันเริ่มมา
เออเริ่มเริ่มรู้สึกสว่างขึ้นละ
มันเริ่มกว้างตีวงกว้างขึ้นนี่
เหมือนเหมือนแม่งดาวเทียมกูช็อตไปเลยเนาะที่เรานั่งทีวีอยู่ที่เนาะ
อืม
แล้วแตกๆสักพักกันนะเมื่อกี้นะที่กูบอกงั้น
ใช่อยู่ดีสัญญาณดาวเทียมหาย
แล้วกูหันไปหายหลอนเลย
อุ้ยดูดิยิบแม่งแค่เปิดดิโก้เทคเลยยิบ
โอ้ย กูถ่ายมาสองนาทีครึ่งแล้วน้อยแล้วมันเป็นก่อนที่จะถ่ายอีกอะ
ยังไม่หยุดอีกเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมันกว้างขึ้นไหนเหี้ยหลอนว่ะ
เออ ใช่ขยายไปเรื่อยๆว่ะแล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
ตุ้มใหญ่ตุ้มใหญ่
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
นี่มองมาเหรอ
อุ้ยอุ้ยจะไปตรงนั้นแม่มึงที่ลงเป็นเส้นเลย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
โอ้ยเอสเคเป็นเส้นแนวขวางด้วย
เออมึงเตรียมถอดปลั๊กเลย
เฮ้ยกิดเดี๋ยวมึงส่งให้จิงโจ้ดูเลยนะ
เออ เมื่อไหร่กูจะได้หยุดถ่ายวะเนี่ย น่าจะยาก
สักสักสักห้านาที
เฮ้ย
ไม่พอว่าห้านาทีว่าเป็นสิบนาที
เฮ้ยมันเริ่มสว่างขึ้นมันเริ่มใกล้ขึ้นนี่
ใช่ไหม รู้สึกว่ามันใกล้ขึ้นไหม
ใช่ใช่ใช่ รู้ว่าตีวงมาใกล้ขึ้นนี่ ไม่มีสัญญาณเลยเหรอ
โอ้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  ไม่กล้าขับมอไซค์กลับบ้านเลยกู แต่ฟ้าผ่าหัวตาย กะว่าจะกลับบ้านอยู่แล้ว อือ
อืม
เกิดอะไรอ่ะ
ดูดูข่าวทางทางยะลาเอ้ยทางนี้ยะลาไหมไม่ใช่นี่ทางมาเลนะ ฝั่งมาเลนะถูกไหม
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยคือมันไม่ปกติหน่อย
เออมันผิดปกติแน่เลย
โอ้โห
เฮ้ยหมวกปีศาจอะไรเลย
ค่อยๆกว้างขึ้น ค่อยๆกว้างขึ้น สว่างขึ้น ใกล้ขึ้น แล้วบางทีมาเป็นเส้นเลยนะ
เฮ้ยดูนะ
อุ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่มีเสียงวะ
เออไม่มีเสียงแบบมันแปลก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 ตรงไม่มีเสียงนี่แหละ
เออเสียงไม่มี เฮ้ย ใครส่องไฟสปอตไลท์เอ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกบางทีมันเป็นเส้นฟ้าผ่าอะไรกัน คืออะไรวะ
เฮ้ย พี่น่ากลัว
แล้วกูถ่ายมาจะห้านาทีแล้วเนี่ยเนี่ยห้านาทีแล้วเนี่ย
ดูหาจิงโจ้ที่มองจากบ้านจิงโจ้เห็นไหม
มันเยอะมันเยอะไม่เป็นไร
โอ้
โอ้ชุดใหญ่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 เว้ย
ดูหาจิงโจ้อ่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เออมึงมึงหาที่เจ้าเจ้ามองเห็นไหม
โอ้โห ชุดใหญ่สัตว์
เดี๋ยวจิงโจ้
โอ้ชุดใหญ่ชุดใหญ่เฮ้ยชุดใหญ่เว้ย
โอ้โห
อือหือโอ้ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ใหญ่มาก
โอ้แกมาดูท้องฟ้าดิแปลกๆมากเลย
มึงจะเห็นหรือเปล่ามึงเห็นไหมบ้านมึงเห็นไหม
มองไปฝั่งมาเลยอุ้ยน่ากลัวมากเลยมันแบบมันไม่มีเสียงอะเหมือนฟ้ามันแลบแบบน่ากลัว
ฝั่ง ฝั่งมาเล
แล้วแล้วจะไม่เหมือนใคร
มองไปทางฝั่งมาเลยอ่ะ
จะไม่เหมือนใครเปิดไฟดิสโกเทคไง
อุ้ยเป็นพักหนึ่งแล้วนี่
นี่
นั่นนี่กูถ่ายคลิปไอ้กินอยู่นี่
คือกูถ่ายคลิปมาห้านาทีแล้วอะ
สัญญาณทีวีก็
เออ
หกนาทีแล้วเนี่ย
โคตรแปลกอ่ะ
น้องคอยอสุตัวเดียว
เออมองไปทางฝั่งมาเลย
ไอ้นอน
นอน
ใครวะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันแปลกมากเลยเว้ย
ไอ้นอน ไอ้มึงมาดูเหี้ยอะไรนี่ของดี ครับมึงดูฟ้าเลยมึงมาดูนี่ครับบนนี้นี่ นี่มึงมาดูฟ้านี่
มึงไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตอ่ะกูบอกเลย
เออ
มันเหมือนฟ้าผ่าอย่างเงี้ยมันบอกไม่ถูกนี่มันสิบนาทียี่สิบนาทีได้สิบนาทีสิบกว่านาที
เอ้ยเดี๋ยวไม่ทันนะเว้ยกลัวมึง สิบนาทีแล้ว
สิบนาทีได้ละ
มึงไม่เคยเห็นในชีวิตอ่ะ
อุ้ยเหี้ยน่ากลัวมากเลย
ถ้าไม่ทันนี่คือมึงพลาดจริงๆนะไอ้หมิงกูพูดจริงๆไม่ได้กวนตีน
เออ
ออกมาดูมองหน้าบ้านเลยเกิดจะเห็น
ไม่ได้กวนตีนของจริง
โอ้ชุดใหญ่
อุ้ยยังไม่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
เดินดูวีดีโอให้ดูก็ได้เอา เปิดไงเปิดไม่ได้โทรใหม่ เปิดบอก เฮ้ยมันน่ากลัวเว้ย
ใช่คือ มันเป็นปรากฏการณ์อะไรวะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต
พักพัก
ใช่เหรอ เฮ้ยแล้วมัน
นี่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เฮ้ยเฮียมันน่ากลัวไอ้ขนลุกหมดเลยนี่
มึงดูดิ ยังไม่ ไอ้ยังไม่ไอ้ไม่ได้กูนั่งถ่ายกันกี่ที่สิบนาทีแล้วนี่
อ๋อมันมันบอกตั้งแต่มันกลับบ้านแล้วกี่โมงอะ
มึงดูดิ
เออ
ไม่แต่ว่ามันมีสายฟ้าเว้ยบางลูก
เออมันมีสายเอาดูเลย นี่ขนลุก อ่ะอธิบายมา
ไม่ต้องเลยมึงไอ้เหี้ยนัก
อ่าอ่าอ่าวิทยาศาสตร์มาอ่ะวิทยาวิทยา
วิชาการจอมปลอม
ไอ้หนอนไม่อยู่จริงไอ้หนอน
ประจุไฟฟ้า
พลาดกูบอกเลยนอน
พลาดพลาดสัตว์แล้วบอกมึง ไม่ได้เห็นได้ทุกวันนะ
เฮ้ยมันบอก
เห็นด้วยตาจริงๆดีกว่า
เฮ้ย
นี่คือนี่คือกูถือมือถือนี่แต่กูไม่
โคตรโหดอะ
โคตรโหดมึงมึงมาดูตรงตรงนี้เนี่ยมันชัดชัด
ได้ดูผ่านมือถือนะ
โคตร
กูถือ
แจ๋ว
ชัดเลยหน้าห้องกูนี่
มือถือแต่ กูถือมือถือแต่ว่ากูดู ท้องฟ้าจริงๆ
เออ
เออ
ไม่พูดถึงว่า
พักหนึ่งแล้วนี่
ประเด็นประเด็นคือประเด็นแล้วมัน
คือมันแปลกอ่ะ
โอ้ยเชี่ย
ไม่มีเสียงได้ไง
มันไม่มีเสียงเลย
เป็นเส้นด้วย
ไม่มีเสียงได้ไง
อุ้ยเหี้ยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีเสียงสักแอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่ามันยิงนิวเคลียร์กันนะ
บ้าเหรอ อุ้ยน่ากลัวดิเฮ้ยดวงจากห้องนี้ขนลุกไหวอีก
ก็น่าเออมึงถ่ายมึงถ่ายนี่นะดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบนาทีแล้ว
ทำไมไม่ดูหน้าห้องเรามาดูอะไรตรงนี้ หน้าห้อง เอาว่าใช่เหรอมาดูหน้าบ้านแล้วเนี่ย อุ้ยน่ากลัวมาก
บ้านบ้านบ้านนอกแล้วยังจะนี่อีก
โอ้โหโอ้โหไม่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่
เฮ้ยแล้วมันไม่หยุดเลยนะเว้ยแบบ มันทั่วเลยนะเว้ยแบบว่าทั่วมุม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 มันเป็นมุมกว้างมากเลยนะ
โอ้โห ชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไม่มีเสียงโคตรเงียบอ่ะ
แล้วมันเป็นแบบเป็นสายฟ้ามาด้วย
ถ่ายดีๆเลย
อ่ะจับดิอ่ะจับดิ
จับดิจับดิ
มึงไลฟ์เฟซบุ๊กเลย
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวมึงถ่ายวีดีโอส่งมาให้กูด้วยเนี่ย
เออเออมึงดูเลย
มันไม่ยอมหยุดนี่เฮ้ย
ดูดิดูดิ
ร้อนนี่ขนลุกหมดเลย
ไม่กูว่าเอเลี่ยนหรือเปล่าวะ
อุ้ยเอเลี่ยนนี่ก็มาเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเอเลี่ยนมาดีเลยกลับบ้านไปเอาปืนมาไล่ยิงเลย
เฮ้ยแต่มันขนลุก
ดูดิดูดิดูดิแล้วมันแล้วมัน
ชัดอะ
แล้วมันแล้วมันประเด็นแล้วมันเงียบมากเลยนะ
เออ
ใช่มันเงียบ มันเงียบกูก็แปลกใจแล้ววันนี้กูเห็นฟ้าแลบไม่คิดอะไรว่ากู
เออ
ไอ้หนอนหนอนมาดูนี่ด่วนๆ
Be afraid
ไม่กูพูดจริงๆครั้งหนึ่งในชีวิตมึงจะไม่เคยเจออีกแล้วอ่ะ
มาดูแถวนี้ด้วย
ดูดูจากหน้าเอ้ยดูจากหน้าบ้านแกก็เห็นหน่อย
โอ้ยลูกลูกใหญ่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 
อุ้ยมัน
หมิงมึงพลาดจริงๆด้วย
เฮ้ยมันแบบเฮ้ย เสียงก็ไม่มีหลอนมาก
มันคืออะไรวะ
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
เออเออบ้านกูมันไม่สูงไง
เฮ้ยดูจากหน้าบ้านน่าจะเห็น
อะไร
มึงมาดู มึงเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
กูเห็นแล้วกูเห็นตั้งแต่เย็นแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
มึงดูนี่กูถ่ายมาสิบกว่านาทีแล้วน้อย
ใช่เขาอยู่เงี้ยตั้งแต่เย็นละเดี๋ยวพายุจะเข้า
ถ่ายวิดีโออ่ะ
แล้วมันไม่มีเสียงไงประเด็น
เออ
คือแปลกไหม
งงตรงที่ไม่มีเสียง
งั้นเดี๋ยวกูถ่ายด้วย
โอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่
โอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่นี่ชุดใหญ่นี่นี่อันนี้ชุดใหญ่
โอ้โห
มันแปลกๆอย่างนี้วะ อุ้ยมีเส้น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 
ทุกคนก็ถ่ายหมดครับไม่เคยเห็นนะครับ มัน มัน เป็นยี่สิบนาทีแล้วมันมันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันไม่มีเสียงครับฟ้าแลบแบบไม่มีเสียง
มึงมึงไลฟ์ในเฟซเฟซบุ๊กเลย
เอออะไร
โอ้ย
ใครเขาเปิดไฟฝั่งนู้นวะสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ย
ไฟที่เลย
ไฟบ้าเลย
โอ้ยมันมันมันค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆน้อย
พี่
อุ้ยมี
โอ้ยสวยอะ
อ่ะ สวยอะไรกูกลัวนี่หลอน
ไม่มันมันมันสวยจริงแต่มันน่ากลัว
ใช่ มันเพราะว่าเราไม่ได้ติดอยู่กับทะเลไง
เฮ้ยแม่งเหมือนแบบเวลาเขายิงแบบ ยิงมาขีปนาวุธกันเลยเนาะ
เออขี่มันใช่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 
เออ
เนาะเวลามันมีแสงมึงดูอุ้ยมึงดูมึงดู
อืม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 
เฮีย
มึงดูมึงดูอีอ่ะ
ตอนนี้นะครับขีปนาวุธจากยูเครนได้มาถึงไทยแล้วครับ
ใช่ฝั่งมาเลย
โอ้ย
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่ฝั่งมาเลยเลยมันนี่ยะลาอ้วน
ฟังมาเลย
ฝั่ง
นี่
ไม่ใช่เนี่ยฝั่งมาเล
มาเลนี่ตรงไปฝั่งมาเลเลย
เวลาทางนี้
เดี๋ยวก่อน
ยะลาทางขวาเรา
นี่มาเลยทางนี้
ไอ้ ไอ้เว้ยของมึงขายไว้อยู่ไหม
ได้
เออเดี๋ยวเมื่อช่วยมึงส่งมาให้กูหน่อยดิ
ส่งไม่ได้ ไฟล์นานเกินไฟล์ใหญ่เกินส่งไม่ได้
ก็ไม่อะไรก็ตัดส่งเอาดิ ไม่เคยเห็นเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ
กูบอกแล้วมึง
อยู่เบตงมา
ยังไม่นะแล้วแล้วประเด็นคือแม่งมันไม่มีเสียงด้วยไง
ใช่
มันเป็นประจุไฟฟ้าอะไรสักอย่าง
แต่ก็ไม่ได้มาจุนานขนาดนี้ไม่เคยนานขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนนะครับว่ามันขึ้นรอบไหม
มันขึ้นรอบนี่มันเห็นแค่ตรงนี้เอง
เออว่ะเออว่ะมึงลองขึ้นไปดูข้างบนดิว่าว่ามัน
ไม่รอบ
สามร้อยหกสิบองศาเปล่า
ไม่รอบไม่รอบไม่รอบ
ถ้าถ้ารอบเห็นแล้ว
เออถ้ารอบทางขวาเราก็ต้องเห็นละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหนี่มีแต่ข้างหน้าอย่างเดียว
โอ้โหจุดใหญ่ครับ
โอ้โห
นี่คือฝั่งมาเลเลยอะ
อืมคืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะผู้รู้มากล่าวให้ฟังหน่อยดิ ลงโม้แน่ฟัง
เออเรียกแม่มาดูดิ
เออ
เฮ้ยอาจารย์ไทยเออมาไม่ให้ให้มันเรียนเรียนสูงๆให้มาอธิบายความรู้เรื่องนี้หน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
คืออะไรวะ
อะไร
มันเป็นพักใหญ่เลย
สิบยี่สิบนาทีแล้ว
อ่ะผู้รู้ผู้รู้
มึงดูกู มึงดูกูถ่ายวิดีโอมึงดูว่ากี่นาทีกูถ่ายวิดีโอสิบสามนะ
Thunderstorm
สิบสามนาทีครึ่ง
แล้ว อ่าแล้วทำไมไม่มีเสียงวะ
ไกลไงโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยไอ้สารไลฟ์สดดิ
ไม่มันมันมันเหมือนกับว่า
เออเออผู้รู้อธิบายหน่อย
มันคือมันคือพายุสายฟ้าไหม
สวยป่ะ เนี่ยสิบนาทีอะ
พายุสายฟ้าน่ากลัวมากเลย
มีมิงฝากจิ้มหน่อยดิขอบคุณครับ
เออ
เนี่ย
กูเนี่ยมึงปิดทีวีทำไมวะมึงกลัวมันลงใช่ไหม
ไม่ใช่มันมันล่มเลย
ไม่ใช่มันไม่มีสัญญาณเลยสัญญาณดาวเทียมล่มหมดเลย
ล่มไปเลย
ใช่เหรอ
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยใครเปิดไบฟอสวะอ้วน
มันล่มเลยเว้ย
พอไอ้สัตว์
แม่เออเหมือนสะพานทอเลย
ไบฟอส
อืม
มันล่มเลยทีใช่ไหมดาวเทียมล่มเลย
เป็นไงชัดแล้ว
เดี๋ยวไม่เดินดู ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไลฟ์สดเลย ไอ้อ้วนส่งมาให้กูที
มึงเคยดูมึงเคยดูมาเวลเปล่า มันคือไบฟอสไง
ใบฟ้อนตีนอะไรล่ะ เดี๋ยวนึง
ไอ้ยี่แม่ส่งไม่ได้วะยี่แม่ไฟใหญ่เหรอวะส่งทางทางไม่เด้ไม่ได้
ใช่ ไฟใหญ่เกิน ถ้าถ้าในไลน์กูว่าถ้าจำไม่ผิดห้านาทีนะในไลน์อ่ะ
พี่
ไอ้เดี๋ยวมันกัดส่งมาให้โจ้เนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยตัดส่งให้มัน
ไอ้เหี้ยนั้นบ้านเป็นอะไรน้ำรั่วเหรอ
เออจะให้กูไปฉาบบ้านให้มันพรุ่งนี้
ผมโทรมา ไม่มันบอกไม่กูบอกมันว่าวันเสาร์ค่อยไปทำ
นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูให้มันก่อน
โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ โอ้
ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่ดูครับมันมัน มัน มันเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งเดียวนะครับผม
ของมาเลยถูกไหม
ยี่สิบนาทีแล้วครับ เนี่ยครับถ่ายคลิปไปหมดเลยครับตอนนี้ครับ ครับสัญญาณโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยล่มหมดเลยครับสัญญาณจานดาวเทียมล่มหมดเลยครับ ฝั่งมาเลครับผม แบบ
ดูก็ว่าทำไมซอสทำเสียงตกใจมากเลยวะ
ไม่
ออกมาดูแม่งโอ้โหโหดจริง
ผมเห็นอย่างเงี้ยมันเป็น
กูกลัว อ่ะผู้รู้ผู้รู้สรุปสรุปเหตุการณ์เนี่ย
Thunderstorm
thunderstorm เหรอ
อ่ะมาแล้วครับพี่โจพี่โจมา
อย่าข้ามมาฝั่งนี้นะ
Eagle
พี่พี่ดูดิพี่ครับพี่โจมันเกิดอย่างนี้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วอะพี่
มีไลฟ์สด
คือมันเป็นแบบ มันเป็นไฟกระพริบคล้ายไฟแลบอะครับ คล้ายๆยูเคลียร์ยิงกันอะ
อืม
แบบแล้วเป็นที่เดิมเนี่ยอยู่
น่า แต่ถ้านิวเคลียร์ยิงกันมันต้องมีเสียงเลย
ใช่อันนี้มันไม่มีเสียงเลยครับ
ยังกับขีปนาวุธอะ
ไป คนหนึ่งคือ
แล้วมันเป็นอย่างนี้อยู่ยี่สิบนาทีแล้วนะ
เขามอบของขวัญใช่ไหมไอ้เหี้ยนี้ก็มอบของของที่พวกกูช่วยกันซื้ออ่ะแล้วให้มันมอบให้มอบเสร็จไอ้แม่มันไปกอดเขาอิสลาม
ผู้หญิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้องนั้นคือมันแบบนี้เลยนะเว้ยมันแบบนี้เลยนะเว้ย แล้วพี่อีกคนนึงเข้าไปกันไง
อืม น่ากลัวนะครับ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะ
ดูทางดูทาง
คือ แน่อาจารย์บอกสาเหตุให้ อ่าอ่า
Thunderstorm
อ่าเดี๋ยวอาจารย์บอกสาเหตุได้ป่ะตอนนี้เก้าคนนะครับสวัสดีครับเคยเห็นอย่างนี้ไหมมันเป็นไฟไฟแลบอะครับแต่ว่ามันไม่มีเสมันไม่มีเสียง
ไฟแล้วไฟแล้ว
เออแล้วที่มันเป็นอย่างนี้อยู่สิบนาทีแล้วครับผมเลยแบบ
ไม่ใช่สิบ ยี่สิบนาที
ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
จะครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะ
ที่
สองคนมาเรื่อยๆเลยเว้ยเนาะ
ใช่คนมาดูครับเพราะว่ามัน
อุ้ย มาเริ่มมาทางนี้เริ่มตีวงกว้างมาทางนี้แล้ว
เพราะว่ามัน มันเป็นอย่างนี้ยี่สิบนาทีแล้วครับ
เมื่อกี้มันตีวงกว้างมาทางนู้นแล้วเว้ย มันเริ่มตีวงกว้างแล้วเว้ย
หรือว่านี่มันจะคือสะพานไบฟอสวันครับผม
ไปฝน
ที่ส่งเทพเจ้าสายฟ้า ลงมาจุติในโลกมนุษย์ครับผม
มึงหนักแน่นอนไอ้สัตว์
ดูมาเวอร์เปล่านี่อำเภอเบตงนะครับผมนี่อ่า ยี่มาจำใครอยู่เบตงดูได้ครับฝั่งมาเลยครับผมฝั่งมาเลย
ฝนตกอยู่ฝั่งนู้น
อมรินทร์
พายุอยู่ฝั่งนู้น
ส่งอมรินทร์ชอบแน่นอนว่ะ เอ้ยไอ ไออ้วนมันบันทึกไว้ละแบบสวยๆเลย สิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทีพี่โจ
อืม มันเริ่มตีวงกว้างแล้ว
กลัวอะไรเหรอ
น่ากลัวนะครับ
ฮะ
ไม่โดนลูกกูหรอก
โอเคครับ
หลอน
น่ากลัวจริง เสร็จสิ้น
โอ้โห
เฮ้ยมันตีวงกว้างแล้วนี่
กว้างกว้างมากกว้างมากตอนเนี้ย
มันเริ่มกว้างแล้ว
โอ้ดอกใหญ่
ไอ้ไอ้สัญญาณอะไรลุ่มหมดเลยเหรอ
เราเตรียมร่มหรือว่าเปิดได้แป๊บเดียวถึงหน้าผา
ไม่เมฆบางหมดอ้วน
ไม่ไม่มันบัง
ฝนตกนั่นแหละฝั่งมาเลพายุเข้า มันไม่ได้ยินเสียงเลยว่ะเฮียแสดงว่าโคตรไกล
แต่ว่าแต่ว่าทำไมพวกกูเห็นวะเนาะ
แต่แต่มันเห็นชัดมากเลยน้อย
เออ
มันชัดเกินไปเลยนะ
ยี่แม่มันมันชัดจนแบบนึกว่ายังไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ลงมาเว้ย
อยู่บนฟ้า
ส่วนหนึ่งก็มันไม่ได้ลงมา
แต่จริงแต่จริงก็น่ามีเสียงนิดนึงเนาะ มาจากไกลๆยังดีนะ
อยู่ข้างบนมันจะฮือฮือฮืออย่างเงี้ยแต่ว่าพวกกูไม่ได้ยินหรอกไกล ข้างบนมันจะแบบ
สู้รบกันอยู่วะ
เสียงข้างบนมันจะมีเสียงแบบ เสียงฟ้าร้อง แต่ว่าไม่ได้ฟ้าผ่า
แล้วเปิดเน็ตสิอ้วน
โทรหาเจนหน่อยดิทุกวัน
เป็นงานที่ว่า
ฮะ เจนฟอสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์
แล้วแล้วก็มีเจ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 อะไรเจเจคนนึงนะ
สายฟ้า
โอ้ยไอ้มิ้น ยู เอฟ โอ เนี่ย
พอแล้วมั้งกีด เอายาวเลย
ถ่ายเรื่อยๆยาว
น้องบอกสองสามวันก่อนก็มีอย่างนี้
ๆเหรอน้องน้องไหนน้องอิงน้องอิม
น้องอิง
น้องอิม
น้องอิงอิงอิง
อ๋อ โอ้โหแต่นี้มันต่อเนื่องนานมากเลยนะเว้ยกูถ่ายกูถ่ายมายี่สิบนาทีสี่สิบเอ็ดวิแล้วอะ
ทำไมมันเมาแล้วมันเมาแล้วเนื้อน่ะ
เลื้อนเมาแล้วเลื้อนเสียงดังทั้งร้านไอ้สัสคือ มันไม่หนุกแล้วนะ มันดังอยู่ก็แค่ดังแบบโต๊ะอื่นมองไอ้สัส เพราะมันไม่เป็นลานดิน
อ่า
ขายข้าวไอ้สัสไม่ใช่ร้านเหล้า
ครับพี่กิต พี่โจบอกให้จับเวลาให้นานที่สุดเลยว่ากี่นาที เนี่ย มันนี่นี่
เหี้ยแล้วแม่ง
เออมึงมึงกดจับเวลาในเครื่องมึงเลยเด็กกูถ่าย
เรียกเขาชอบ
นี่ไง
วิดีโออยู่
เมา
นี่ไงยี่สิบเอ็ดนาทีไง
ที่ไปแล้วเอาเที่ยเลย
ไม่เดี๋ยวกูจะกดปิดแล้วไงกู
ทางด้วย
เอาอะไร
จะไม่ได้ถ่ายจนจบแล้วไง
เอออยู่ๆมันขี่รถมาไอ้สัตว์ให้เขาทำไง แล้วมันก็ไม่กล้าไล่นะมันนึกออกไหม
ครับ ตอนนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยตั้งแต่มันก็อุตส่าห์กล้าโผล่มาเหี้ย
ยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบสองยี่สิบสามวิครับ
ตีนี่เป็นกูไล่
ตัวแบบนี้คงแบบ
ฟ้าแลบแต่ไม่มีเสียงครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ไม่เอาเหี้ยแล้ว
แล้วนี่คือถ่ายหลังจากมันเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
นะครับ
พอมันพอมันเขาคือทุกคนน่ะก็คือทุกคนมายืนพูดใช่ไหมบอกเออบอกลาอะไรอย่างเงี้ยบอกเออ ถ้าเกิดมาเที่ยวเบตงก็อะไรอย่างเงี้ยคุยใช่ไหมไอ้เหี้ยนี้แม่งเข้าไปกอดเขา
ใครวะ
ไม่คนที่ทำงาน แต่เขาอิสลามยัดแม่ผู้หญิงด้วย มันก็มันก็มันก็อย่างนี้ไงมันก็มันก็ปัดออกไงทีนี้มีคนเข้า นี่กูเข้าไป ก็จับมันแยกออกไปที่ห้องน้ำ ต่อยกันไอ้สัส แยกไปที่ห้องน้ำแม่มันตะโกนมาจากห้องน้ำ
ว่า
มึงมีอะไรกับกูแม่ มันด่าตะโกนหาอีกคนนึงนะ เสร็จอีกคนนึงก็ตะโกนกลับไปแล้วมึงไอ้เหี้ยห้าสิบกว่าแล้วแม่งคิดไม่ได้
เหตุการณ์ประหลาด ประหลาดมาก
มึงไปลวนลามมึงไปลวนลามน้องเขาแบบนี้ไม่ได้ แม่งตะโกนในร้านเลยนะ
เป็นมาเกินครึ่งชั่วโมงละ
หลายคนเลย กูจับแจกพี่ไป ขึ้นรถเลย ตามรถเลย ดีที่มันไปแม่ถ้าไม่ไปมันเนียนหัวเลยตรงนั้น
ไอ้กิจ
เออ
เดี๋ยวมึงส่งให้จิงโจ้ยังไง
เออ
ทำอะไรอยู่
ไอ้พวกอยากดัง
ฝนตกไหมคะคุณกล่อง
เดี๋ยวจัดให้
กูจะปิดแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออฟ้าแลบไหมเออนี้น่ากลัวมากเลย
หืม
แต่ไม่ตกไม่
ไอ้
กว้างมากกว้างมาก
ตกไม่
ไลฟ์เด็กไลฟ์ดิให้เมียมึงวิดีโอคอลคนหนึ่งโทรได้
อะไรนะ โทรหาหนึ่ง มันก็ไอ้นี่อยู่